สวัสดีครับสิอูเพียครับนี่ อูเพียแซ่บๆอูเพียเนื้อครับ ว้าว ห่อนแล้วใส่เพียลงไปครับ ใส่ใบมะกรูด ข่าหัวตะไคร้ครับ ใบมะกรูดข่าหัวตะไคร้ มันเดือดก่อนก็สิใส่เนื้อลงไปครับ ให้มันเดือดก่อน ให้น้ำเดือดก่อน อ้าวเดือดแล้วก็ใส่ เนื้อใส่เครื่องในลงไป เออครับกินอูเพียนำกันครับ อ้าว เอาพริกมาใส่บักพริกครับบักพริกเฮาตำไว้ครับ มักเผ็ดมักบ่เผ็ดกันมักเผ็ดก็ใส่หลายๆครับ อ้าวปรุงมาเลยครับ ผงนัวครับ ใส่หลายแซ่บหลายครับอ้าว น้ำปลา
ปลาร้า
มาครับเด้อมากินนำกันครับ
ใส่ปลาร้า
ไม่ใส่ผู้ใดมา เดี๋ยว ลูกเรือ มาครับมากินนำกัน พอหน่อยกันเดือดจักหน่อยก็ใส่ผักลงไปก็ เสร็จแล้วครับ ดีใส่จักหน่อยนะครับดีดีดีให้มันขมตื้มเข้าไปอีก ใส่ดีครับ ดีจักหน่อยอ้าวพอ ใส่ผักลงไปครับ ใส่ผักครับได้ที่แล้วครับใส่ผักใส่ผัก โหระพาครับ ผักหอม ผักยุบก็นั่นนะครับ ผักยุบก็ได้ที่แล้วครับ นั่นหลายมันถึงหยาบครับอ้าว คนแน่คนจักหน่อยนะ ขั้นตอน บาดนี้ก็ใส่เลือดลงไปครับ ให้มันเข้มข้นครับ ใส่เบิดเลยนะ ใส่เลือดลงไปครับ เข้มข้น แซ่บครับ สุดยอดสีสัน ใส่ข้าวคั่วจักหน่อย โอ้ สุดยอดครับ ตอนสุดท้ายครับ ใส่ข้าวคั่ว เพราะว่ามันหอมครับ ใส่ลงไป เด้อครับ กินอูเพี้ย อูเพี้ย สุดยอดครับ เด้อครับ มากินอูเพี้ยนำพ่อใหญ่เภา เต่าทองครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ อ๋อ แซ่บระบาด มากินนำกันเด้อครับเด้อ ครับ หอมครับ ขอบคุณครับที่มาติดตามครับ